สวัสดีครับมาพี่น้องเฮ็ดแนวกินแลงกันได้หยังกินแม่คลิปนี้
ย่างเนื้อตำบักถั่ว
ว่าจะแซ่บเขา
พี่น้อง
ย่างเนื้อตำถั่วพ่อเทิร์นคือว่าปิ้งให้หมดแน่นั่น
เห็นบ่ บ่ได้ ปิ้งยังหลาย
ขอซิมหน่อยเด้อ พี่น้องโอ้ยหนาวเลยพี่น้องเอ้ยหลายตอนเลยกัน สุดยอดพี่น้องมา ตำถั่วปิ้งซีน
มาพี่น้องจ้า กลับสบายดีเด้อ
ขออนุญาตผมมาเพียเลยพี่น้องหนาวให้เงินข่อยเป็นหวัดเลยสวัสดีครับนะ
ข่อยบ่เห็นหนาวปานใดบ่
แล้วก็เย็นเลย
ธรรมดา
แล้วก็จะอาบน้ำอยู่อาบน้ำร้อน <laughs> พอไปออกกำลังกายมาเนี่ย มาพี่น้อง
นิดมาหนึ่ง มันอยากมาเตยจังหน่อย
เยี่ยม อร่อย
ใส่ปลาแดกหลายโพด ใส่น้ำปลาลงอีก ปิ้งงัว ข้อยอยากกินอบแบะ
ล้มเดียว ฟังเสียงลม
หนาวแท้ๆเลย
มาไหม ที่คอยเบิ้งลูกสาวคอยจะเป็นเนี่ย
มื้อนี้สิหนาว หนาวแต่เฮือนข่อยมาขึ้นไปรถ บ่มีลมเข้าสักที ข่อยกลับมานอนเปิดพัดลมจุ้ยแต่ละคืน มันเกิดความชินน่ะเด้
พี่น้องมีแนวสิบอกพี่น้อง ซีนปิ้งซีนเต็มถ้วยเลยเนี่ย แล้วพี่น้องที่ว่าเอามายังก็มีสองสามตอน
ไปอ่ะ
กล้องมันไม่ได้เปิด กินจนอิ่มพี่น้องเลย
เจ้าคือบ่เปิดจะเป็นตากล้อง
ว่าหมายเปิดเนี่ยคือว่ามันเต็มเมมโมรี่มันน่ะ เปิดแล้วแต่มันบ่เดิน ก่อนจะอิ่มเลยพี่น้องไปเลย กินดำหมดนี่ว่ามืดเป็นจาน แต่เบื้องกล้องเอากล้องไม่ได้กดโอ้
เออแม่อิ่มแล้ว
เราก็อิ่มเหมือนกันเนี่ย อิ่มอ่ะพี่น้องเลย ไปเบิ่งมันรู้มันเป็นหยัง มาพี่น้องมา
มาเลยมะ
อยากพูดเนี่ยกินเยอะจะหมด
มานะ มานี่ มานี่
กินว่าปิ้งฟิน
เอาลงมาแล้ว ลงมาอย่าเห็นจังสั้นแขนที่เขาลุย
กินขึ้นเนาะ
กินขนม
น้ำน้ำ
นั่งลง นั่งลง
ไปเลย โอ้ยเย็นแล้วเมื่อกี้จนว่าเย็นปื้อแบบ
คันตา นี่ว่าขนม เอาแม่แกฮะ เอานั่งลงหันก้นใส่ปลาลุงบัดนี้ฮะ
กินให้กับเบื่อ แห้งเห็ดทุกแซ่บเลยเรา ขอย่านแล่นไปเตะอีหยังแม่หนาวๆแบบนั้น
มันบ่มีหยังดอก
พอร่างกายแล้วก็ไม่เหยียบโลกปก แล้วก็แทบเพื่อเอาไปหน่อย กอกสองมันก็บ่คือกอกแรกเนาะพี่น้อง มื้อนี้หวยฮานอยจะเป็นไดมื้อ
เป็นอะไรก็สร้างมื้อนี้จำศีลบ่ได้ซื้อ
<laughs>
ถ้าแม่นซื้อก็ถือสามโตเลย
อืม
517นะ
อืม
ทะเบียนรถเจ้าน่ะ เมื่อวานออกคันนี้392มื้อนี้ออกคันนั้น517
อืม อืม อืม
เอาคือว่าอิ่มคือกินบ่เศร้าบัดนี้
เอ้าก็เฮ็ดให้แม่ได้คลิปมื้อนี้ <laughs> แต่เจ้ามันก็บ่ได้คลิปแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้
อืม
กูสิขึ้นเฮือนล่ะเด้อหนาว
ขึ้นก้อนพ่ออะไรไป เล่นได้ถ่ายแล้วก็อยากถ่ายครับพี่น้องมันจบคลิป ได้หัวได้2 นาทีเนาะจะยิ้มก็ดี ลง2 นาทีมันก็สิคือบ่พี่น้อง เอาแต่เฮาถ่าย10 นาทีได้
มันยิ่งลมยิ่งดึกยิ่งหนาวนี่
อืม
เอาอีนี่อยู่ก็สิเล่นเปื้อนอีนี่เห็นบ่
ไป ขึ้นไปก่อนค่อยไป เอาขนมไว้ค่อยเลยกินของขอเอาแยกกันสองอันเนี่ย อืม อืม
ไปละมาขึ้นเฮือน
อืม ได้กล้องหน้าปลอดภัยกว่าพี่น้อง
ไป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  ขึ้นได้
ได้กล้องหลังนี่โอ้
ไปโอ้ย
อันนี้มันบ่เดินนะมันบ่เห็นแหม
ไปไปหาแมวหาแมว หาแมว
มีบทเรียนหลายเกี่ยวเลยพี่น้องเลย ครับอันว่า อันนี้ว่ามันลืมเด้อ กดแล้ว แต่ว่า memory มันเต็ม มันไปหยุดว่า เมมเต็มแต่มันหยุดไปเลยเด้มันในการถ่ายวิดีโอ เราก็บ่รู้เราก็กินไป มันเปิดน้ำ เสียงมันเปิดน้ำ อะไรกอกสองพี่น้องก็แซ่บเพื่อเอาเราค่อย ให้มันพอเถิด เดี๋ยวเรากินไปประมาณ7-8 นาทีเลยพี่น้อง ของหลัง เขาว่าแห้ง ก่อนไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชม